สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆของวันหยุดนะครับ วันนี้บ่าวชามายืนอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ของกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดนะครับ ในโครงการทหารพันธุ์ดีนะครับ ในส่วนนี้ของ โครงการทหารพันธุ์ดีนะครับ ฝั่งทางนี้จะเป็นการปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ เราพืชผักในฤดูหนาว นะครับ ในครั้งก่อนบ่าวชาก็ได้พาเพื่อนๆไปยืนอยู่ทางโซนทางโน้นนะครับ เป็นโซน ต้นทานตะวัน ต้นน้ำเต้า ต้นบวบนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นต้นหอมสะระแหน่นะครับ แล้วก็ทางนั้นก็จะเป็นกะหล่ำปีนะครับ ถัดมานี่ก็จะเป็น พริก พริกจินดา พริกใหญ่ พริกเขียวนะครับ พริกขี้หนูนะครับ รวมกันอยู่ตรงนี้ มาโซนทางนี้นะครับ ก็จะเป็นโซนของกะเพราและแมงลักนะครับ ซึ่งวันนี้บ่าวชาจะพาเพื่อนๆมาดูในโซนของต้นกะเพราและแมงลัก แล้วจะพามารู้จักกับใบกะเพราและสรรพคุณต่างๆของใบกะเพรา การปลูก การดูแลรักษา และก็การ ขยายพันธุ์นะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม กระเพรานะครับ เป็น ก็ถือว่า เป็นพืชล้มลุก และก็พืชผักสวนครัวที่พวกเรานิยมปลูกกัน นะครับ กะเพราทุกวันนี้จะกินข้าวกินอะไรก็เราก็นึกถึงกะเพรานะครับ เพราะว่ากะเพราเป็น พืชที่มีประโยชน์มีคุณค่าทางอาหารนะครับ กะเพราก็มีหลายชนิดด้วยกันนะครับ เพื่อนๆกะเพราที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ชนิดที่ใหญ่ๆก็คือกะเพรา เขียวใบใหญ่นะครับ เพื่อนๆนี่กะเพราเขียวใบใหญ่ แล้วก็จะมีกะเพราแดงนะครับ เพื่อนๆก็คือกะเพราแดง นะครับความแตกต่างของกะเพราเขียวและกะเพรากะเพราแดงนะครับ กะเพราแดงจะมีรสชาติที่เผ็ด เผ็ดกว่านะครับ และรสชาติที่หอมกว่านะครับ สำหรับกะเพรา นะครับ การปลูกนั้นก็สามารถปลูกได้หลายวิธีนะครับ เพื่อนๆก็จะปลูกเป็นแปลงนะครับ หรือว่าจะยกแปลงแบบนี้นะครับ ยกแปลงขึ้นมา หรือจะปลูกตามใส่กระถางหน้าบ้านนะครับ ปลูกเป็นพืชผักสวนครัวหลังบ้าน ก็ได้นะครับ เพื่อนๆปลูกง่ายนะครับ การปลูกใบกะเพรานี้นะครับ สามารถ ปลูกได้ หลายชนิดนะครับ โดยการอาจจะเป็นการเพาะเมล็ดนะครับ เพื่อนๆ โดยการเพาะเมล็ด หรือว่าการนำกิ่งไปปักชำนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้การปลูกกะเพราจะนิยมการนำกิ่งไปปักชำนะครับ เพื่อนๆ เพราะว่าจะง่ายและก็ให้ผลเร็วนะครับ แล้วก็จะแตกยอดเร็วนะครับ ในการปลูกกะเพรานะครับ ระยะห่างที่ควรปลูกกะเพรานะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรขึ้นไปนะครับ หรือถ้าจะให้ดีมีพื้นที่มากนะครับ เราก็สามารถที่จะ ปลูกระยะห่างได้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ การปลูกของศูนย์การเรียนรู้ตรงนี้จะใช้ระยะห่าง ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซน เป็นลักษณะของการสลับฟันปลานะครับ สาเหตุของการปลูกแบบสลับฟันปลานี้ก็ เป็นเหตุผลก็คือ กะเพราทุกต้นนะครับ จะได้รับแสงแดด เพียงพอเท่าๆกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปลูกในลักษณะของต้นเป็นแถว กระเพราจะ ไม่ได้รับแสงแดดที่เพียงพอนะครับ การเจริญเติบโตก็อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเพื่อนๆ การตัดใบกะเพราหรือว่าเก็บใบกะเพราไปทำอาหารนะครับ เพื่อนๆ เมื่อเพื่อนๆปลูกกะเพราเสร็จแล้วนะครับ การตัด <coughs> การเก็บใบกะเพราก็ควรเก็บเป็น อ่าไม่ควรที่จะเก็บเป็นใบนะครับ ควรตัดตัดกิ่ง ตัดกิ่งไปทำอาหารนะครับ เมื่อตัดเสร็จแล้วเขาก็จะแตกกิ่งขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็จะแตกใบขึ้นมาหนากว่าเดิมนะครับเพื่อนๆ แล้วก็อย่าปล่อยให้ กะเพราติดดอกนะครับ เพื่อนๆ ถ้ากะเพราติดดอกแล้ว จะทำให้ต้นใบกะเพราโทรมไวนะครับ เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นชาวสวนที่ทำกะเพรานะครับ เขาก็จะ ตัด ตัดยอดกะเพราที่เป็นดอกนะครับ ตัดดอกกะเพราอยู่เป็นประจำนะครับ เพื่อนๆ ทุกๆสัปดาห์หรือว่าเมื่อกะเพราแตกออกออกดอกนะครับ เขาก็จะ ตัดไม่ให้ดอกเกิดขึ้นนะครับ หรือเพื่อนๆสามารถไปติดตามในคลิปของ บ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ เพื่อนๆที่บ่าวชาเคยทำไว้ครั้งก่อน การตัดกะเพราก็จะตัด ระยะใกล้ๆลำต้นนะครับ ตัดให้สั้นนะครับ เมื่อตัดเสร็จแล้วเขาก็จะแตก ขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อนๆเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่ เราก็จะสามารถที่จะได้กินกะเพราอยู่ได้ตลอดปีนะครับ กะเพรานอกจากจะเป็นพืชผักสวนครัวที่มีประโยชน์แล้วยังมี คุณค่าสรรพคุณทางยาด้วยนะครับเพื่อนๆ เช่น ใบกะเพรานะครับ สามารถ มีสรรพคุณในการบำรุงธาตุไฟขับลมจุกเสียดแน่นท้อง นะครับ เมื่อเพื่อนๆได้ทานผัดกะเพราเข้าไปแล้วนะครับ เพื่อนๆก็รู้สึกว่าสบายท้องหายใจโล่งนะครับ อันนี้ก็คือสรรพคุณของใบกะเพรานะครับ ส่วนสำหรับเมล็ดของใบกะเพรานะครับ ก็สามารถนำไปแช่น้ำนะครับนำไปแช่น้ำแล้วก็สามารถที่จะ นำไปพอกกับเปลือกตาได้เมื่อเวลามีฝุ่นเข้าตานะครับ เมื่อมีฝุ่นเข้าตาฝุ่นก็จะออกมา โดยที่ตาไม่บอบช้ำนะครับสำหรับ อีกส่วนหนึ่งของกะเพราก็คือ อ่ารากของกระเพรานะครับ รากของกระเพราก็สามารถที่จะ นำไปตากแห้งแล้วก็ ต้มน้ำดื่มนะครับบำรุงธาตุบำรุงร่างกาย ของเราได้เป็นอย่างดีนะครับเพื่อนๆ ครับหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม ให้กับบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับหรือว่ามีสาระดีๆก็จะนำมาฝาก เพื่อนๆในครั้งต่อไปนะครับเดี๋ยวบ่าวชาก็จะไปเจาะ พาไปดูโซนของพริกนะครับแล้วก็ไปดูโซนของมะเขืออีกในครั้งหน้านะครับเพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม คลิปบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับวันนี้ลาไปก่อนก่อนลาจากกันไปขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ